Click clack, spending money, charge, charge, charge. Hoop it.
ล่าสุดค่ะสำหรับพรีวิวนะคะสำหรับเพลง Click Clack ของน้องๆ Baby Monster ได้ปล่อยออกมาแล้วเลยค่ะเรียกได้ว่าเป็น1นาทีที่ดีต่อใจก่อนหน้านี้ค่ะยังบอกว่าจะเป็นเพลงที่แรปทุกคนเลยนะคะไม่ได้ร้องกันปรากฏว่าปล่อยออกมาเฮ้ยแรปจริงค่ะคือได้ฟังเป็นบางคนนะเพื่อนๆนะก็จะได้เห็นpart นี้ค่ะน้องชิกิต้าร้องเนาะ part นี้นะคะ
Click clack, heels tap, walking with my hips back, money click clack.
ส่วนน้องอายองก็แบบแรปโหดอยู่แล้วนะจ๊ะ
I need a van to hold on my bags. Always the first and never the last. Here with my girls, we step in the scene. We do it.
น้องรามีก็โคตรฟาดจะเป็นท้ายๆของคลิปนี้หน่อยนะคะ
Yeah, get back with the D-Mac. Clap, clap, bring that ASAP. If they all up in the feelings, that's too.
แล้วก็เขาบอกว่าอันนี้จะเป็นน้องพริตากับน้องโรร่านั่นเองนะทุกคน
Hoop it living large, large, large. Walking like a boss.
เรียกว่ามันเป็นดนตรีแบบว่ายั่วๆบดๆนะจ๊ะแม่อารมณ์แบบนั้นแต่ว่าต้องฟังเพลงเต็มนะน่าจะมีแบบว่า part ที่แบบไม่ได้ช้ามากแล้วก็อาจจะมีเร็วๆไปเลยเรียกได้ว่าเขาบอกว่าเพลงแรกในอัลบั้มก็คือ Click Clack นะคะเป็นเพลงที่เบมอนทุกคนเนี่ยแรปทุกคนเลยนะคะไม่มีใครร้องสักคนเลยเห็นจะจริงแล้วนะคะแม่โอ้โหเรียกได้ว่าปังมากๆนะคะ YG เล่นเกมเก่งทุกคนรู้ว่าเบมอนนะคะสาย vocal โหดขนาดไหนแต่ no จ้ะเปิดอัลบั้มมาเพลงเต็มนะคะไม่มีใครได้ร้องเลยแต่ว่าแรปกันทุกคนนะคะเสียงนี่แบบสับแบบใหม่แม่แฟนคลับบอกว่าไม่ซ้ำเลยจ้ารอติดตาม MV เลยเลยค่ะเพื่อนๆท่อนแรกนี่น่าจะเป็น CANNY นะคะชอบเสียงเบาๆมีลมกระซิบแบบว่าหนักแน่นประมาณนี้ beat ก็แบบยั่วๆบดๆนะคะสมมงเพลงแรกของบั้มเต็มชุดแรกมากๆค่ะเป็นเพลงฮิปฮอปแบบ original นะคะที่ YG ไม่เคยมีมาก่อนเลยเพลงอื่นก็อย่าน้อยหน้านะจ๊ะซึ่งเขาจะมีการปล่อย preview นะคะออกมาเรื่อยๆนั่นเองค่ะแล้วเพื่อนๆนะคะเพลงล่าสุดนี้ชอบหรือเปล่า Click Clack เสียงเด็กๆคืออุ้ยแรปก็ไม่เคยแผ่วค่ะก็ฝากทุกคนนะคะเข้าไปฟังกันด้วยเยอะๆนะคะเพื่อนๆ
We make 'em talk, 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 talk.
I need a van to hold on my bags. Always the first.